หนูชื่อว่านาวา อายุ 18 ปีพอดี ตอนนี้เพิ่งเรียนจบมัธยมปลายม.6 หนูมาอยู่ที่บ้านสวนกับลุงพัด เป็นญาติห่างๆของหนูเอง เป็นญาติฝั่งพ่อค่ะ เขาอายุประมาณ 40 ปีแล้ว เป็นคนเงียบๆ ขรึมๆ แต่ว่าหล่อแบบที่ พูดไปก็ไม่มีใครเชื่อ บ้านหลังนี้อยู่เข้าไปในสวนผลไม้ใหญ่ บรรยากาศร่มเย็นสงบสบาย และก็เหงาวังเวงนิดหน่อย หนูไม่กลัวหรอกค่ะ เพราะว่าลุงพัดเขาอบอุ่น ถึงแม้ว่าจะเป็นคนพูดน้อย แต่สายตาเขาอบอุ่นมากกว่าใครๆ ที่หนูเคยได้พบเจอ วันแรกที่มาถึง หนูลากกระเป๋าฝ่าดงดิน ดงทราย และก็ฝนตกชุ่ม เพื่อที่จะเข้าบ้านของลุงพัด มาแล้วเหรอหนู เสียงทุ้มต่ำเอ่ยจากบนระเบียงบ้าน ลุงพัดยืนพิงราวไม้ ใส่เสื้อยืดพอดีตัวกับกางเกง ผ้าขาวม้ายาว แววตาเขามองมาที่หนูอย่างนิ่งๆ แล้วแอบยิ้มนิดๆที่มุมปาก รองเท้าเปียก เดี๋ยวจะเป็นหวัดนะ เขาเดินเข้ามาใกล้หนูจนหนูเผลอก้มหน้าหลบ เขาก้มลงถอดรองเท้าหนู ออกแล้วก็เอาผ้าขนหนูมาซับให้อย่างเบาๆ มานี่ เดี๋ยวลุงทำให้เอง เดี๋ยวจะไม่สบายเอา พ่อหนูฝากไว้ทั้งคน ตอนนั้นหนูเริ่มรู้สึกตัวแล้วว่าหัวใจหนูเต้นแรงผิดปกติ และก็ผิดจังหวะ คืนแรกหนูนอนห้องข้างล่าง ส่วนลุงนั้นนอนชั้นบน แต่พอดีตี 2หนูสะดุ้งตื่นเพราะว่าเสียงฟ้าร้อง ดังมาก หนูกลัวมาก จนหนูต้องวิ่งขึ้นวิ่งลงบันไดไปเคาะประตูของห้องลุงเขาเบาๆ เขาเปิดออกมาด้วยสีหน้าสลึมสลือ เสื้อแบบเพิ่งตื่น เขาใส่เสื้อสีขาวแนบลำตัว เพราะอากาศชื้น เขาถามว่า มีอะไรมาเคาะประตูดึกๆแบบนี้ หนูได้ตอบว่ากลัวฟ้าร้องค่ะ ฟ้าร้องแรงมาก หนูนอนไม่หลับเลย เขามองหนูนิ่งไปสักพักก่อนที่จะเปิดประตูกว้างขึ้น งั้นเข้ามานั่งตรงนี้ก่อน จะได้หลับ หนูนั่งลงปลายเตียงลุง ลุงพัดนั่งพิงหัวเตียง มือข้างหนึ่งยื่นมาลูบหัวหนูเบาๆ สัมผัสของเขา อบอุ่นนุ่ม แล้วก็ปลอดภัย จนหนูต้องหลับตาพริ้ม แต่ก่อนหนูจะเคลิ้มหลับ หนูได้ยินเสียงเขากระซิบเบาๆข้างหูอย่างช้าๆว่า เด็กอะไรเนี่ย หอมเหมือนกลิ่นดอกไม้ในสวนเลย ซึ่งหนูก็ไม่ได้พูดอะไร และก็เงียบนอนหลับไป วันต่อๆมา หนูเริ่มรู้สึกตัวแปลกๆ เวลาลุงยืนรดน้ำต้นไม้ หนูจะมองแผ่นหลังเขานานมากเกินควร เวลาลุงถอดเสื้อออกเช็ดเหงื่อ หนูก็ต้องรีบหันหน้าหนี เพราะว่าหน้าร้อนแผ่วขึ้นทุกวินาที แต่แล้วก็มีคืนหนึ่งที่ฝนตกหนัก ไฟดับ หนูก็ตะเกียกตะกายขึ้นไปข้างบน เพราะว่ากลัว ลุงพัดจุดเทียนไว้ในห้อง กลิ่นหอมอ่อนๆของดอกไม้จันทน์ลอยไปมา ลุงคะ หนูขออยู่ด้วยได้ไหม หนูกลัวมากเลย หนูพูดเบาๆ แต่มือก็วางลงหน้าอก พร้อมกับกอดอกแล้วพิงไว้กับลุงเขา เขากอดกลับแน่นๆ มือใหญ่ลูบแผ่นหลังหนู หัวใจหนูเต้นแรงจนได้ยินเอง ลุงเขาบอกว่า ใจเต้นแรงขนาดนี้กลัวจริงหรือแกล้งลุงกันแน่ เสียงเขากระซิบข้างหู แล้วก็ใช้ริมฝีปากประกบที่หน้าผากหนูเบาๆ ครั้งหนึ่ง แต่ในมือนั้น ก็กอดหนูไปด้วย หนูเงยหน้ามองเขา เขาก็ยังจ้องหนูกลับเหมือนกับอดใจอะไรบางอย่างอยู่ แล้วลุงพัดก็เอื้อมมือมาแตะที่ปลายคางหนู พร้อมกับพูดว่า ถ้าหนูไม่ใช่หลานนะ เขาเว้นจังหวะและสายตานิ่งลึก พร้อมกับตอบอีกว่า ลุงคงจะไม่หยุดแค่นี้ คืนนั้นไม่มีใครพูดอะไรอีก แต่ทั้งห้องก็เงียบสงบจนได้ยินเสียงลมหายใจเบาๆของเราทั้งสอง ใกล้ชิดกันมากขึ้น แทบจะหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว หลังจากคืนนั้นหนูก็ไม่กล้ามองตาลุงพัดอีกเลย แต่เขากลับทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น รดน้ำต้นไม้ ทำอาหาร ล้างจานแบบเงียบๆอย่างเช่นเคย แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปเลยคือ สายตาที่ไม่เหมือนเดิม มันลึกกว่าเดิม เหมือนว่าเขาจะเฝ้ามองหนูอยู่ตลอดเวลาในทุกจังหวะ เย็นวันหนึ่งหนูใส่เสื้อกล้ามกับกางเกงขาสั้น เดินออกไปนั่งบนแคร่ไม้ หน้าบ้าน เงียบๆจนได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆของเขาเดินเข้ามาข้างหลัง พูดว่าใส่แบบนี้เดี๋ยวยุงกัดเอานะ หนูสะดุ้งนิดหน่อย เขาเดินเข้ามานั่งข้างๆพร้อมกับสเปรย์กันยุงในมือ มือใหญ่ของเขาวางลงต้นขาหนูเบาๆ ก่อนที่จะฉีดสเปรย์สัมผัสเย็นๆจากสเปรย์ไม่สู้สัมผัสร้อนๆจากลุงมือเลย เขาหยุดมองหนูนิ่งไปสักพักหนึ่ง แล้วถ้าลุงบอกว่าที่ร้อนเพราะอยู่ใกล้หนู หนูจะเชื่อไหม หนูนิ่งหัวใจเต้นแรง มือเขาขยับมาแทบหลังมือหนู พร้อมกับถอนหายใจเบาๆ ก่อนที่จะก้มหน้าลง จนหน้าผากแนบชิดกัน หลังจากนั้นทุกอย่างก็เปลี่ยนไป ลุงพัดมองหน้าหนูนานขึ้น สัมผัสมากขึ้น แต่ก็ยังไม่เคยล้ำเส้น เกินกว่าที่ควรจะเป็น เรากลายเป็นคนที่เหมือนจะรักกัน แต่ไม่มีคำพูดนั้นออกมา บางคืนหนูเดินเข้าห้องน้ำแล้วเจอลุงใส่ผ้าเช็ดตัวผืนเดียว ไหล่กว้าง กล้ามอกแน่น ตัวเปียก หนูยืนนิ่งตัวแข็ง ลมหายใจติดขัด เขาหันมาเจอแล้วก็หัวเราะเบาๆ เขาแซวหนูว่า ดูลุงจนเขินแล้วสินะ หนูหน้าแดงรีบหนีไปที่เตียง แต่ฝีเท้าเขาก็ตามมาอย่างไม่ห่าง เขาตามหนูมาเรื่อยๆ ถามว่าจะไม่พูดอะไรตอบกลับเลยเหรอ พร้อมกับกระซิบข้างหูเบาๆ มือวางไว้บนหัวและก็ลูบเบาๆ ดึงเข้าหาตัวเบาๆ หลังจากนั้น เขาก็ได้ปฏิบัติการจำจี้มะเขือเปาะแปะ อย่างที่สมัยก่อนเขาเล่นกัน ซึ่งครั้งนั้นเป็นครั้งหนึ่งที่หนูรู้สึกว่ามันเป็นครั้งแรก เพราะว่าหนูไม่เคยที่จะได้สัมผัสอะไรแบบนี้ในชีวิต ทุกอย่างก็เป็นไปตามที่คาดหวัง มันก็ลามปามไปเรื่อย และคืนนั้นเป็นคืนเดียวที่หนูมีความสุขที่สุดในชีวิตของหนูแล้ว